สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันสามนะครับ มีเพื่อนสมาชิกนะครับ สงสัยนะครับว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชันสามปกติยังไง สิ่งที่แตกต่างเลยนะแต่มีตัวแปรเข้ามาก็คือประกับแฮนด์นะครับ สังเกตดูนะฮะ ประกับแฮนด์ของ Honda ตัวนี้นะครับ มันจะบิดขึ้นมานะครับ ประมาณสักสิบองศานะ มีองศาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณสิบองศานะครับ เมื่อเราใช้เวอร์ชันสามนะครับ เวอร์ชันสาม มือนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะฮะ มือฝั่งซ้ายนะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเหวี่ยงนะครับ มาทางขวาเนี่ย มือซ้ายเราจะเอื้อมไปครับ มันจะเอื้อมไปครับ มันจะหลุดมือนะฮะ ผมเลยต้อง พับกลับมานะครับ ชดเชยนะฮะ มุมองศาตรงนี้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้สิบองศา ผมก็ต้องพับลงไปสิบองศาเช่นกันนะครับ นะครับ นี่คือหลักคิดที่ง่ายๆฮะ ทดแทนมุมที่มันเกิดขึ้นอยู่เดิมนะครับ ผลักเข้าไปนะฮะ เรามาดูกันครับว่า เมื่อมันถูก พับหลบมาเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นคุณสมบัติพิเศษ เกิดขึ้นมาเองนะครับ นี่นะฮะ เมื่อเราปรับประกับแฮนด์นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราใช้งานปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปคิดเลยว่ามันจะต้องเกิดมุมนี้ แต่มันเอามาใช้ประโยชน์ได้ อย่าง อย่างดีมากครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ มันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากประกับแฮนด์นะฮะ ทำให้สร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ สร้างมุมพิเศษตรงนี้ขึ้นมา ฝากไว้ฮะ จะได้หายข้อสงสัยนะครับว่า ผมทำไมถึงใช้ตัวนี้นะครับ มันบังคับด้วยประกับแฮนด์ครับผมนะ โอเคครับผม ลาไปตัวนี้ครับ สวัสดีครับ